ท่านอาจารย์ถินท่านก็เป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์หนึ่ง ท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์อุ่น ท่านอาจารย์อุ่นท่าอุเทน ท่านอาจารย์ถินนี่อยู่มุกดาหาร สนิทสนมกันมากเพราะฉะนั้นถึงพูดเรื่องของท่านได้ละเอียดละออ ท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์อุ่น ท่านอาจารย์อุ่นท่าอุเทนนี้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นเรา สืบทอดกันมา กับเรานี่สนิทสนมกันมานานสำหรับท่านอาจารย์ถินนะ เป็นแต่เพียงว่า เมื่ออายุพรรษาแก่แล้วต่างคนต่างก็มีธุระหน้าที่การงานไม่ค่อยได้มา ไปมาหาสู่กันบ่อยนัก แต่เรื่องภายในมีความสนิทสนมกันมาก อาจารย์ถิน ท่านเป็นพระปฏิบัติดีเอาจริงเอาจัง ท่านทำทุกอย่าง ตะเกียกตะกายเพื่อหลุดเพื่อพ้น ท่านตะเกียกตะกายทุกอย่าง ตั้งแต่สมัยที่อะไร โลกนาถหรือที่เข้ามากรุงเทพนะ เขาไม่ฉันเนื้อฉันปลา ท่านอาจารย์อุ่นก็ไปกับเขา ก็พูดให้กงนะเพราะเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวกัน คือท่านอาจารย์อุ่นก็ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น เราก็ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น จะไปเป็นอาจารย์หลวงปู่มั่นได้ไงอีตาบัวเข้าใจไหม ก็จะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นแต่ท่านพอเห็น ทางโลกนาถเขามาเขาไม่ฉันเนื้อฉันปลา ลาดผ้าขาวให้เดินเดินไปอย่างเพลินตัว นั่นเพียงเท่านั้นก็จับได้แล้ว เดินเอา ลาดผ้าขาวมานะให้เดินเหยียบผ้าขาวสบายสบายไป นี่จับได้แล้วนะ พระจริงจังยังไงเป็นอย่างนี้นั่น ถ้าจะเอาตามหลักธรรมหลักวินัยจริงๆนี่ไม่ฉันเนื้อฉันปลาพวกพี่น้องชาวไทยเราก็ตื่นตามเขาไป นี่พระก็ตื่นไปกับเขาอันนี้เราก็เห็นใจที่ต่างคนต่างตะเกียกตะกายหาความดี อะไรก็นึกว่า จะดิบจะดีจะ เลิศจะเลอก็ต้องขนขวายหาเพราะทางไม่เคยเดิน สิ่งไม่เคยปฏิบัติอาจทำที่เป็นธรรมละเอียดละออมาก เราต้องได้พยายามแต่ท่านอาจารย์อุ่นท่านก็ไปผิดพลาดเรื่องไม่ฉันเนื้อฉันปลา กับเขามาพักหนึ่ง แล้วท่านอาจารย์ถินนี่ก็ไปลูกศิษย์ท่านอาจารย์อุ่นก็วิ่งตามกันไป พักหนึ่ง <coughs> ไม่ฉันเนื้อฉันปลา เลยเป็นเรื่องอาละวาดไปนะ การไม่ฉันเนื้อฉันปลาไปที่ไหนเห็นเป็นพระนี่เป็นแร้งเป็นกาไปหมดเป็นพระยักษ์พระผีกินเนื้อกินหนังอะไรว่า เลยไปกระทบกระเทือนไปท่านอาจารย์อุ่นเหล่านี้ละ นี่เหตุที่จะมารวมย่อก็ค่อยฟังกันแล้วกัน สำหรับท่านอาจารย์มั่นซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์อุ่นท่านกระเทือนใจมาก ทำไมท่านอุ่นเหล่านี้นะ ก็ศึกษาไปจากเราแล้ว หลักธรรมหลักวินัยก็มีแบบฉบับเต็มตัวอยู่แล้วก็พาปฏิบัติแล้วทำไมจึงไปหลงกับเขาอย่างนั้นนี่ หลักธรรมหลักวินัยก็มีแบบฉบับเต็มตัวอยู่แล้วก็พาปฏิบัติแล้วทำไมจึงไปหลงกับเขาอย่างนั้นนี่ <coughs> นี่ท่านอาจารย์มั่นท่านรำพึงถึงท่านอาจารย์อุ่นเพราะเป็นลูกศิษย์ของท่าน ทำไมท่านอุ่นนี้จึงหลงผิดไปอย่างนั้นว่างั้น นี่ก็พอดีจังหวะ ท่านอาจารย์อุ่นก็มาหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเราที่หนองผือ นี่เราที่จะได้คว่ำกันลงตรงนี้ละ ความเรื่องฉันเนื้อไม่ฉันเนื้อฉันปลาพอขึ้นไปท่านก็ใส่เปี้ยงเลยทันที <coughs> บอกเราก็อยู่ที่นั่นฟังถนัดชัดเจน ระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ ท่าน <coughs> ฝึก หรือท่าน <coughs> ซักท่านฟอกกันเอาอย่างหนักทีเดียวพอมาก็ขึ้นมานั่งปั๊บนี่เอาอุ่นขึ้นเลยทันที พระพุทธเจ้าท่านฉันเนื้อฉันปลาท่านเห็นไหมตามหลักธรรมหลักวินัยพระพุทธเจ้าเป็นยักษ์เป็นผีเหรอนั่นขึ้นเลยนะ นี่ผมก็ฉันเนื้อฉันปลาท่านนอกจากเป็นลูกศิษย์ตถาคตแล้วก็ยังมาเป็นลูกศิษย์ผมอีกผมก็ฉันเนื้อฉันปลาผมก็เป็นยักษ์เป็นผีท่านเป็นเทวบุตรเทวดามาจากไหนเอาความรู้ความวิชาที่ท่าน ไม่ฉันเนื้อฉันปลามาสอนพระพุทธเจ้าและมาสอนผมหน่อยเอาเดี๋ยวนี้เอาสอน ถ้าควรจะกราบผมจะกราบท่านเดี๋ยวนี้ อาจารย์กราบลูกศิษย์ก็ไม่เคยเห็นให้ได้เห็นแต่ว่าท่านอุ่นนี่เก่งกว่าผมผมจะกราบท่านอุ่นว่างี้เลยนะท่านเอาอย่างเด็ดที่หนองผือนะ ใส่เปี้ยงเปี้ยงก็ในนิฐานะลูกศิษย์กับอาจารย์ท่านสอนกันเราจะไปถือศีถือสาไม่ได้นะควรจะหนักต้องหนักควรจะเบาต้องเบาระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ที่เป็นความสนิทติดพันกันมานมนานเป็นความห่วงใยซึ่งกันและกันที่เพื่อจะเห็นโทษเห็นกรรมทั้งหลายท่านก็ซัดเอาอย่างหนักหนักทีเดียวนะ เอาอย่างเด็ดนี่เราพูดมาย่อๆนะ พอออกจากนั้นท่านอาจารย์อุ่นพลิกปุ๊บเลยทันที เพราะท่านเอาอย่างเด็ดนะ เอา ถ้าท่านเก่งกว่าศาสดาเก่งกว่าผมแล้วเอาให้ท่านไปสอนโลกดูสินะแทนศาสดาขึ้นทันทีเลย พอจากนั้นท่านอาจารย์อุ่นท่านก็เป็นผู้มีเจตนาดีตะเกียกตะกายนี้เพื่อความพ้นทุกข์ด้วยกันนะเช่นอย่างอดอาหารนี่ท่านก็คิดว่าจะถูกทางท่านก็ต้องทำไป แต่ผู้ที่เหนือกว่านั่นก็ท่านยังมีนั่นก็พอดี <coughs> ท่านมีวาสนามากอยู่นะท่านอาจารย์อุ่น <coughs> พอมาหาท่านอาจารย์มั่นนี้ท่านใส่เปี้ยงเปี้ยงเลยไม่รอนะอยู่หนองขือนะ บอกเอาสอนผมหน่อยนะ ความรู้วิชาที่ท่านได้มาจากการไม่ฉันเนื้อฉันปลานี่นะเอาเลิศเลยยิ่งกว่าความรู้วิชาของพระเจ้าที่ตรงไหนเอามาอวดกันใส่เปี้ยงเปี้ยงพอจากนี้ไปแล้วท่านพลิกปุ๊บเลยทันทีนะนั่นเห็นไหมล่ะ ศิษย์ลูกศิษย์ที่มีครู เมื่อครู เตือนเอาอย่างหนักท่านก็พลิกอย่างหนักเหมือนกันท่านหยุดเลย การไม่ฉันเนื้อฉันปลาตั้งแต่วันนั้นมา หยุด ที่นี่เริ่มมาฉันเนื้อฉันปลาทีแรกเอาไข่มาใส่ ในบาตรข้าวแล้วเหม็นข้าว เอามาใส่บาตรอาเกียนออกมา อาเกียนออกมาท่านก็พลิกเอาตั้งแต่ก่อนถ้าเกิดมาก็กินสิ่งเหล่านี้มาอดไม่ฉัน เนื้อฉันปลาเพียง 2-3 วันเท่านี้ มาฉันก็จะมาแสดงอาการอย่างนี้อวดทำพระพุทธเจ้าไม่เอาว่างั้นเลยนะ เวลาเอาไข่ใส่ในปากอาเกียนออกมา คือมันคาว ท่านก็พลิกปุ๊บเลยเอาจนได้เอาอาเกียนก็อาเกียน ใส่ซะจนกระทั่งปกติท่านฉันเนื้อฉันปลาปกติจนท่านมรณภาพไปเป็นลูกศิษย์ที่ยอมรับครูเป็นลูกศิษย์ที่ดีหาได้ยาก นี่อาจารย์ของท่านก็คือท่านจันมั่นท่าน อาจารย์ก็เป็นอาจารย์สำคัญมากโปรดลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็สำคัญยอมรับกันทั้งสองฝ่าย ลูกศิษย์ก็ยอมรับอาจารย์อาจารย์ก็ยอมที่จะแนะนำสั่งสอนต่อไปนี่เรื่องของท่านอาจารย์ถินก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์อุ่นพอเห็นอาจารย์เดินไปลูกศิษย์ก็ตามกันไปก็เพราะเจตนาหวังจะหลุดพ้นทุกข์แต่ว่าใครผิดใครถูกอย่างเดียวไม่ได้นะเรื่องนี้เจตนาเป็นของสำคัญมากมีผิดบ้างพลาดบ้างเพราะทางไม่เคยเดินคนเรา ต้องผิดต้องพลาดเหมือนกัน <coughs> นี่เราพูดถึงเรื่องความสนิทกันระหว่างท่านอาจารย์ถินท่านอาจารย์อุ่นกับเราสนิทกันมากอยู่นะนี่นะท่านก็มรณภาพไปแล้วท่านอาจารย์อุ่นท่านอาจารย์ถินนี่ก็ท่านก็มรณะไปแล้วนี่ ก็รู้สึกว่าว้าเหวอยู่มากเหมือนกัน <coughs> ท่านเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจจริงจังทำจริงทำจัง เราก็มาเล่าเรื่องของท่านให้ฟังเล่าเรื่องนี่คือเจตนาของท่าน เพื่อหลุดพ้นจากถูกวิถีทางใดที่จะพอเป็นไปได้ก็ต้องตะเกียกตะกายเป็นธรรมดาคนเรานี่ท่านก็ตะเกียกตะกายไปเมื่อเห็นว่าไม่ถูกท่านก็ปล่อยปุ๊บปล่อยปุ๊บอันไหนถูกท่านจับปุ๊บจับปุ๊บตลอดมาเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ถินก็ดีท่านอาจารย์อุ่นก็ดีพลิกกลับหมด ไปตามครูตามอาจารย์ท่านก็เรียบร้อยเป็นพระธรรมดาไป นี่จึงเรียกว่าเป็นที่น่าชมเชย ท่านไม่มีทิฏฐิมานะเห็นว่าผิดท่านปัดเลยทันทีแต่ก่อนเห็นว่าถูกท่านก็คว้าเหมือนเราท่านนี่แหละเมื่อเห็นว่าผิดท่านก็พลิกกลับไปเลยและปฏิบัติ เรียบร้อยดีงามมาจนกระทั่งท่านมรณภาพจากไปนี่ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาเจตนาของท่านเป็นอย่างมากทีเดียว <coughs> วันนี้ก็มาในงานของท่าน <coughs> นี่เริ่มไม่ทราบว่าเทศหรือไม่เทศเทศก็แปลว่าบอกว่าสอนฟังที่พี่น้องหลายสอนหรือไม่สอนเดี๋ยวนี้นะ